หิวกันแล้วหรือยังครับ วันนี้พาไปบุกตลาดเตาปูนรวมของอร่อยราคาดี
แหล่ง
มีครบทั้งคาวหวาน ใครไม่มาถือว่าพลาดสุดๆ ไปดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง
สุด
มาเริ่มกันที่ร้านแรกก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็น
จะอยู่ด้านในสุดของตลาด ถ้าใครมาก็ต้องมาแวะร้านนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงตลาดเตาปูนนะครับ
นี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่จะเป็นสูตรโบราณ จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ตัวน้ำซุป จะมีความข้นคลักมากๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศรสชาติหวานนำเค็มตาม
รส
มีให้เลือกทั้งแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู
มี
อร่อยเลยครับมาต่อกันร้านที่สองร้านเนี้ยทีเด็ดบอกเลย
ครับ ร้าน
จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น รสชาตินี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ผมกินครั้งแรกแล้วเนี่ยรู้สึกว้าวมากๆ หอมกลิ่นเครื่องพะโล้รสชาติเค็มนำหวานกลมกล่อม
หอม รส
ให้นึกถึงก๋วยจั๊บโบราณ บอกได้คำเดียวว่าทำดีทำถึงมากๆ แถมราคาบอกได้เลยว่าถูกอีกต่างหาก ลองแวะกันดูนะครับร้านนี้จะอยู่ฝั่งตลาดสดแล้วเดินทะลุมาข้างหลังนะ
รับ
ร้านนี้อยากให้มาลองครับ ไปต่อกันร้านที่สามเป็นร้านขายกล้วยแขกไข่นกกระทาไข่หงส์ร้านนี้คนก็ต่อคิวกันเยอะเหมือนกัน
เป็น
ตัวไข่นกกระทาจะกรอบๆหนึบๆมากๆ อร่อยเลยครับ เดินออกมามาเจอร้านนี้ขนมปังนึ่งแบบสมัยก่อนอันนี้ซื้อแบบไม่คาดหวังขนมปังไส้พริกเผา
อัน ขนม
จะบอกว่ามันจึ้งมากขนมปังนุ่มสุดๆ
ขนม
แล้วก็มาถึงคิวของร้านนี้ บอกเลยไม่แวะไม่ได้แล้ว ร้านไอศครีมโฮมเมด ร้านอาจารย์ประทินไอศครีม มีไอติมให้เลือกหลายรสมากๆ แต่รสที่เด็ดที่ขาดที่ผมชอบสุดๆก็คือรสทุเรียนรสชาติหอมหวานมัน
รส
อร่อยสุดๆ แถมราคาไม่แพง และนี่คือเพียงบางส่วนของตลาดเตาปูนของอร่อยยังมีอยู่อีกเพียบ
ของ
แถมเดินทางก็ง่ายเอ็ม
อยู่ตรง
อาร์ ที เตาปูนเลยมาลองกันดูนะครับ
แวะ